นำเสนอในค่ำคืนนี้นะคะ เมนูแรกต้มยำกุ้งส่วนผสมตะไคร้เห็ดกุ้ง อย่าขำเพื่อนดิ กะเพราหมูไข่ดาว สูตรหนึ่งกะเพราสองไข่ เมนูที่สามปลาเผาน้ำปลาตะไคร้เกลือค่ะ มันเริ่ม ไม่ติดได้ไงวะ เฮ้ย ท็อป
ตะไคร้ไข่ สองปลาทอดน้ำปลากุ้งน้ำปลา สามไข่เจียวหมูสับไข่หมูสับ
อ่าจบการเสนอนะครับอ่าตบมือครับ ต่อไปครับ อ่าคนต่อไปครับมานำเสนอเมนูต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ อาหารสามรายการนะคะ ต้มยำน้ำข้น ส่วนประกอบตะไคร้เห็ดกุ้ง ปลาเผา ส่วนประกอบปลาตะไคร้เกลือ
ครบหรือยังครับ อ้าวเหรอครับบอกสามเมนูไม่ใช่เหรอทำไม
สามเมนูไงครูแต่ว่า
แต่ว่ายังทำไม่เสร็จอ่าโอเคครับ
ก็เด้
เชิญครับ
สวัสดีครับผมจะมาเสนอเมนูสามรายการ เมนูที่หนึ่งต้มยำกุ้ง กุ้งมะนาว ข้าวน้ำปลา น้ำมะขามตะไคร้ ข้าวซุปเผ็ด ตะไคร้มะนาวน้ำซุป สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนภัทรกุลานนท์วันนี้จะมาเสนอ ห้องครัวของฉันใน ค่ำคืนนี้จำนวนสามรายการ เมนูที่หนึ่งซุปเห็ดมะขามตะไคร้ หนึ่งเห็ดสองมะขามสามตะไคร้สี่น้ำมะพร้าว เมนูที่สองข้าวกะเพรารวมมิตรไข่ดาวหนึ่งหมูสองไก่สามปลาสี่กุ้งห้าไข่หกข้าวเจ็ดใบกะเพราเมนูที่สามต้มยำรวมมิตรประกอบด้วย หนึ่งกุ้งสองหมูสามไก่สี่ตะไคร้ห้ามะขามหกน้ำมะพร้าว
อ่าเรียบร้อยนะครับ